วันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างรายได้ในคลิป reels ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้รายได้กันทุกคนแล้ว บางคนมีคลิปเยอะ แต่ทำไมถึงไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ก็เพราะว่าทำผิดกฎชุมชนเยอะนะคะ ถึงไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าตอนนี้ Facebook ค่ะ เขาสามารถให้เราเปิดสร้างบัญชีอีกบัญชีหนึ่งในเฟซของเราได้นะคะ ก็คือไม่ต้องทำต่อนะคะ ถ้าไม่มีโฆษณาเข้าไม่มีอะไรเข้าให้หยุดทำ แล้วก็เอา Facebook ส่วนตัวของเรานี่แหละค่ะ ไปสร้างบัญชีใหม่ มาดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปทำค่ะ เราก็จะเข้าหน้า Facebook ของเรานะคะ จิ้มเข้าไป แล้วก็จิ้มที่ตัวคนของเรานะคะ คุณจะเห็นไหมคะว่าจุด 3 จุดค่ะ จิ้มเข้าไปสุด 3 จุดนะคะ แล้วก็ในจุด 3 จุดเนี่ยค่ะ มันจะบอกว่าบัญชีผู้สร้าง สร้างอีกบัญชีโปรไฟล์นะคะ คุณก็บวกสร้างไปเลย แล้วเขาก็จะให้คุณเริ่มเลยนะคะ ก็คือเปิดบัญชีส่วนตัวอีกบัญชีหนึ่ง คุณก็กดเริ่มไปเลยค่ะ แล้วเขาก็ให้ตั้งชื่อคุณ คุณจะตั้งชื่ออะไรไปก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าคิดไม่ออกแล้วก็กรอกข้อมูลไป คุณก็จะได้ Facebook ส่วนตัวขึ้นมาอีก Facebook หนึ่งนะคะ สลับไปสลับมาได้ อันเนี้ยค่ะ มันก็จะสามารถสร้างรายได้ แล้วก็บัญชีที่ไม่ผิดกฎก็คือขาวสะอาดนะคะ เพราะว่าเรารู้ดีว่าอันไหนผิดกฎของ Facebook เราก็ไม่ลงไปค่ะ อันนี้คลิปนี้ง่ายๆ อยากให้มีรายได้ทุกคนนะคะ วันนี้มาแบ่งปันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ